อืม
เนี่ยต้นนี้นะครับไม้หลักหมื่นเนี่ยหมื่นเดียว
ครับ
หมื่นถ้วนจริงๆอันนี้20,000
หมื่นถ้วนจริงๆครับต้นนี้ ใช่ครับ
นะบอกราคาเลยครับจะได้ตัดสินใจบางทีไม่ต้องอ้ำอึ้งนะครับอันนี้10,000
ครับผม ฟอร์มประมาณนี้เลยครับ รอแค่ซอยจบรายละเอียดอย่างเดียวครับตอนนี้
นะตัวนี้สวยนะซากตัวนี้นะครับมันเป็นลักษณะของลดสัดส่วนลงมา
ใช่ครับ บัณฑิต ทรงบัณฑิต ใช่ครับ
มันเป็นการย่อสัดส่วนแทนที่จะเล่นปลายไม้ไม่เอา
ครับ คือเราจำลองว่าไม้ต้นนี้ มันโดนฟ้าผ่าลงมาข้างบน
อือฮึ ครับ
ทำให้มันข้างบนมันตายลงมาแต่มันเหลืออยู่กิ่งหนึ่ง
ใช่ครับ ครับ
มันก็เหลืออยู่กิ่งหนึ่งครับที่มันยังมีชีวิตอยู่มันก็จะ ยังมีชีวิตอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับไอ้ฝั่งบนนี้ก็จะเป็นซากไป
ครับ ครับผม ไม้ต้นเล็กฟอร์มเล็กแต่ว่าราคาก็ค่อนข้างดีเพราะว่ามันสวย
ใช่ ใช่ครับ
นะอยู่ที่ความสวยนะ
ใช่ครับอยู่ที่ความสวยครับต้นนี้ก็
อย่างต้นนี้
เหมือนกันครับ
ลักษณะซาก
ใช่ครับเป็นบัณฑิตเหมือนกัน
เป็นบัณฑิต
ซาก บิด ซากเอี้ยวเลยครับซาก
อย่างเงี้ย หลักหมื่นหลักพัน
ใช่ครับหลักหมื่นใช่ครับ
หลักหมื่นนะครับ เป็นไม้ที่ขึ้นฟอร์มขึ้นทรงได้ส่วนแล้ว
ใช่ครับ
ก็จะแพง
ใช่ครับ
นะครับอันนี้เหมาะสำหรับท่านที่มีตังค์
ใช่ครับต้นนี้ก็ยั
มีเงินเก็บสะสม
งไม่ถึงหมื่นครับต้นนี้
ไม่ถึงหมื่น
ถ้าใช่ครับแต่ถ้าจบเริ่มรายละเอียดมา
หลักพันอยู่
ก็ไปหมื่น
นะเพราะฉะนั้น ก็คือมันเป็นไม้ในลักษณะที่เขาเรียกอะไรนะคุณพุทธมันเป็นไม้ที่สำหรับคนที่ชอบแล้วกัน
ใช่ครับ
นะแพงแค่ไหนก็ซื้อ
ครับ
ถ้าชอบอ่ะ
ใช่ครับ
นะไม่มีตังค์ยังหาซื้อเลย นะไม้ต้นนี้นะครับ
ต้นนี้จะเป็น หลักแสนขึ้นครับ
หลักแสนนะฮะ
ใช่ครับต้นนี้ไม้มันเป็นไม้ signature ที่แบบว่าหา
หาไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว มันมีเอกลักษณ์ของมันไม้ครับด้วยความที่มันเก่าพวกเนี้ย มันหาไม่ได้แล้วครับอายุเป็นร้อยๆปีครับ
นะครับ
กว่ามันที่มันจะโตได้ขนาดนี้ที่มันจะขดอยู่เนี่ย ถ้าไล่วงปีนี่ก็โห ยาว
นะไม่ธรรมดา
ใช่ครับไม่ธรรมดา
นะครับเพราะฉะนั้นก็คือในกลุ่มนี้เป็นไม้หลักแสนตัวนี้ก็เหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะ
ต้นนี้ก็เหมือนกัน
หลักหมื่นนั่นแหละแต่10 หมื่น
10
เอามาหาดูไม้หลักพันดีกว่าว่าพอจับต้องได้ป่ะ
ต้นนี้ก็ หลักพันครับ
ไม้กลุ่มนี้เป็นไม้เริ่มต้นอยู่
ต้นใช่ครับประมาณ 2,000
1,000 2,000นี่มีอยู่
ใช่ 1,000 2,000ยังมีอยู่ครับคือแต่ถ้า
แค่
คือมันเป็นไม้ที่ยังไม่ได้สร้างครับแต่ถ้าพอเราสร้างเราเก็บซากตรงนี้ใช่แล้วก็สร้างรายละเอียดตรงนี้ขึ้นมาปุ๊บ
มันจะ มันจะสวย
มันจะสวยขึ้นมาเลยมันต้นนี้ก็เหมือนกันครับคล้ายๆทรงบัณฑิตเลยครับ ตรงนี้ก็เป็นปล่อยเป็นซากไป
ครับ ครับ
เราก็เล่นแค่กิ่งนี้ตกลงมา
ครับ
กิ่งนี้ก็ขึ้นยอดไป ตรงเนี้ยทดนี่ให้มันแตกนี่ขึ้นยอดไปพุ่มเล็กๆปุ๊บมันก็จะสวยเหมือนกันครับ
ครับสวย
ใช่ครับ
ไอ้ที่นั่นราคาแพงก็คือจ้างเราทำมันเอง
ใช่ครับต้นพวกนั้นคือเราสร้างมาแล้วมันก็เลย
พูดตรงๆเลย ค่าฝีมือค่าฝีมือ
ใช่ครับใช่ครับ
อย่างเงี้ยขึ้นฟอร์มไว้บ้างแล้วเนี่ยก็
ใช่ครับอย่างนี้เขาขึ้นฟอร์มมาแล้ว
เท่าไหร่เนี่ยแพงวะ
ต้นนี้
ประมาณก็ได้
ประมาณห้า
หลัก 5,000 40,000
ใช่ครับประมาณห้าใช่ครับ
นะครับ
เพราะเดี๋ยวเราจะต้องเข้าลวดให้อีกทีหนึ่งเข้าลวด ให้ฟอร์มมันกระชับเข้ามาอีกทีหนึ่งครับ ไม้ตัวนี้ปล่อย
นะวันนี้ให้ดูราคาไม้ตรงๆเลยเพราะว่าหลายท่านถามมาว่า
ฟูอยู่ ใช่ครับ ครับ
มันราคาเท่าไหร่กันแน่แหมมันบอกไม่ถูกจริงเลยเดี๋ยวถามเจ้าของร้านเลยกัน
ครับ ใช่มันขึ้นอยู่กับความสวยงามความเก่าด้วยครับ
ไอ้ว่าสร้างไปได้เท่าไหร่แล้ว
ใช่ครับ
นะอย่างต้นนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
อย่างต้นนี้ถ้าปล่อยก็อยู่ประมาณ3,000 ถึง 4,000ครับ จะเป็นเท่ากำปั้นเลยนะครับขด
นะ
เป็นก้อนเลยครับ
มันมีรากไหมเนี่ย
มีครับ
อ๋อมันแตกออกจากรากเนี่ยรากคุณโอนมาฮะโอเคครับ
ใช่ใช่ ตรงนี้เป็นก้อนเป็นก้อนเป็นโขดเลยครับ
เป็นโขดเลย
แต่ถ้าสร้างมาแล้วสวยขึ้นแบบได้ฟอร์มได้ทรงก็
ก็จะเป็นไม้หลักหมื่นได้นะครับ
ใช่ก็เป็นราคามันก็จะขึ้นไปอีกครับ
มันหมื่นเนี่ยคือข้างหน้านะครับท่านก็มาดูเอา
ครับ ครับ
มาดูที่สวนจะเลือกไม้ว่า มันสุขภาพดีไม่ดี
ใช่ครับ
มันก็แล้วแต่นะคุณพุทธเพราะว่าไม้ซากมันก็กว่ามันจะติด
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับกว่ามันจะโตกว่ามันจะสมบูรณ์เพราะว่ามันต้องส่งน้ำเลี้ยงมาไกลได้ผ่านพวกซากพวกอะไร
ใช่ อันนี้ไม้พวกนี้ผ่านหมดแล้ว
ใช่ครับไม้พวกนี้รอดและรอด100%ครับ
มันลืมทะเลหมดแล้ว
ใช่ครับ
นะครับเพราะมาอยู่นี่พวกกลุ่มนี้ไม้ถ้าฟอร์มที่สร้างแล้วแต่ยังไม่สวยนี่แหละ
ก็อย่างนี้ก็เดี๋ยวยัง
ยังไม่ปล่อยนะเพราะว่ามันเป็นไม้หลักหมื่น
ใช่ครับก็เดี๋ยวเราใช่เดี๋ยวเราทำจัดรายละเอียดอีกทีพอดีไม้มันเพิ่งย้ายมา
นะครับเรา พวกนี้เราจะยังไม่ขายพูดตรงๆนะฮะเราไม้สร้างเราอยู่
ครับ ครับ อืม ใช่ครับไม้สร้างอยู่
แต่ถ้าเป็นตออย่างเงี้ยพอขาย
ครับก็อย่างนี้ก็ถ้าอย่างนี้ก็ประมาณ
อย่างเงี้ยพอขายหลัก
ตอนนี้ก็ประมาณ3,000
3,000
ใช่ครับ3,000 ถึง 4,000ประมาณนี้แหละครับ
นะฮะ 3,000 4,000แล้วแต่มาดูเอาแล้วกัน
อืม แต่มันถ้าสร้างมาแล้วนี่ก็
โอ้โหหลักหมื่นนะบอกไว้ก่อนนะ
ใช่ครับ อย่างเงี้ยไม้เล็กๆอย่างเงี้ย เล็กๆอย่างเงี้ยแล้วทรงได้อย่างเงี้ยมันหายากครับ
ถ้าสมมุติว่าเรา
อืม
ต้องการซื้อก็มาเราคัดให้
ครับครับเพราะที่นี่เป็นไม้ส่วนมากจะเป็นไม้ขุด
คัดกิ่งให้
ใช่ครับไม้ขุด ไม้ตอ
ปรึกษารับปรึกษาเป็นไม้ตอมันสร้างได้เลย
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ใช่ไม้พอเมล็ดอย่างที่ต้องมา
ใช่ครับ
รอเวลาไม่ต้องรอ
ใช่ครับไม่ต้องรอเวลาครับอย่างนี้ก็ใช่ก็นี้ก็สร้างได้เลยใช่ครับ
เอาไปสร้างเลยไป โชว์เลยว่างั้นเถอะ
สร้างได้เลย
อย่างเงี้ยเอาไปโชว์เลยโชว์อะไรก็โชว์สร้างนี่แหละ
อืม
นะอย่างกลุ่มนั้นก็เหมือนกันราคา
อย่างพวกนี้กำลังใช่ครับก็รอความสมบูรณ์ขึ้นมาแล้วก็ทำกิ่งอย่างเงี้ย
ครับ
อย่างนี้ก็เปิดที่3,000ครับ ซากลีลาสวยๆเลยครับเห็นปะ ซากขึ้นไป วนขึ้นมาอีก
นะครับ
พุ่มจะอยู่อย่างเงี้ย
เนี่ย ขายแต่ตอไม้อ่ะ
ใช่ครับ
ขายตอมีกิ่งนิดนึง
อือฮึ
ยิ่งมีตอใหญ่ไอ้กิ่งเล็กๆนะฮะ
ครับ
เนี่ยมันรอดเนี่ยยิ่งแพง
ต้นนี้ ใช่ ต้นนี้ก็
<laughs> นะเนี่ยเท่าไหร่นะ
โคตรซากเลยครับต้นนี้ <laughs> ต้นนี้เปิดที่5,000ครับ
โคตรซาก โอ้โหนะพอมีซากเยอะเลยแพง
ใช่ ซากใหญ่สูงยาว
นะฮะเหลือกิ่งเดียว
ใช่ครับแต่ถ้าลงกระถางจริงมาแล้วฟอร์มตรงนี้เต็มขึ้นมาเนี่ยโอ้โห
โอ้โหเป็นหมื่นนะเป็นหมื่นนะ
ใช่ครับราคาก็ไปอีกไกลครับ
นะเพราะฉะนั้นก็
ไม่มีสิ้นสุดใช่ครับ ตรงนี้ก็ปล่อยหมดครับแถวนี้
ปล่อยหมดแต่พวกนี้ปล่อยอยู่ไม้ยังไม่ได้สร้าง
ใช่ครับ ใช่ครับไม้ยังกำลังเริ่มสร้าง
กำลังเริ่มสร้างก็พออย่างสร้างต้นนี้เท่าไหร่เนี่ย
ใช่ครับ ต้นไหนครับ
ตอนเนี้ย
ต้นนี้เป็นไม้ฝากยังไม่ได้ขายครับใช่ครับต้นนี้ยังครับต้องรอสร้างก่อน
ขายไหมหรือ อ๋อยัง มันไม้สุขภาพดีอยู่นะต้นนี้
ใช่ครับถ้าจบสวยใช่ครับจบสวยขึ้นมาต้นนี้ก็
โหโคตรซากเลยนะฮะแบบนี้โคตรซาก
หลายหมื่น
หลักแสนเลยเนี่ย
ก็แตะแตะครับ
แสนแน่นอนแหละครับเนี่ยที่ผมดูแล้วนะฮะ
ใช่ครับเพราะว่าซากสวยลีลาสวยธรรมชาติทั้งนั้นครับซาก
นะอย่างเงี้ยสวยแน่นอนนะเดี๋ยวไม้อย่างต้นเล็กๆนี่แหละนี่
อืม ใช่ครับใช่ ตรงนี้หลักร้อยครับไม้หลักร้อย
อย่างมือใหม่ ถ้ามือใหม่อยากได้จะไปสร้างเงี้ย
ใช่ครับใช่ครับต้นนี้ก็เปิดไว้ที่พัน
1,000
เดียว
นะ 10 ร้อยครับ10
ครับ
ร้อย
ใช่ต้นนี้ก็เปิ
หลักร้อยนี่ร้อยแน่นอน
ดไว้ 500แต่ต้นนี้มีคนเอาแล้วครับต้นนี้
ละเอาแล้ว
ใช่ครับรอโอน
เนี่ยมีอยู่
ใช่ครับ
นี่ต้นหนึ่งเห็นไหมมีหลักร้อยอยู่
ไม้หลักร้อย ครับ
เนี่ยไม่ใช่มีหลักหมื่นหลักแสนอย่างเดียว
พวกนี้จะเป็น กิ่งชำ กิ่งที่ตัดออกแล้วชำไว้แล้วก็ติด ครับ
มันจะได้ถ้าตอนมันติดง่ายไหมถ้าไปตอน
ตอนก็ติดง่ายครับ
เอาอย่างที่ว่าที่เห็นหลายคนตอนกิ่งขายอ่ะ
ตอน ครับ
เราซื้อมาแล้วสร้างได้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
พอเราเขาตอนกิ่งกระแก่อย่างเงี้ยมัน
ได้ ตอนได้
เอามาเลี้ยงมันก็ได้อายุไง
ใช่ครับได้อายุได้ขนาดด้วยครับ
แต่ถ้าพอเมล็ดมันได้ขนาด
ใช่มันอายุมันไม่ได้ผิวมันก็ยังไม่ได้ครับต้องอีกหลายปีครับกว่าจะได้อายุ
แต่อายุยังไม่ได้ ใช่ไอผิวมันจะต้องเป็นลักษณะอย่างเงี้ยผิวแห้ง
อืม ใช่ครับผิวเก่าๆใช่ครับ
ผัก ผิว แบบออกสีนวลๆ
ครับตรงนี้มาอมลวดหมดแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยยังไม่มีเวลาทำก็กำลังไล่ใจกำลังไล่เซ็ต
เนี่ย ยังไม่เวลาทำ ก็มาเอาไปทำหน่อยนะฮะมาเอาไปแล้วกัน
ใช่ครับ
นะครับโอ้โหนี่มี พวกหนูลาเล็กอย่างเงี้ยนะครับอย่างเงี้ยนะขายนะ
นี่ ครับ ใช่ขายครับ
ขายหมดนะครับในกลุ่มนี้นะก็ให้ท่านมาดู
อืม
เดี๋ยวหาว่ามีแต่หลักหมื่นหลักแสน
ครับ
หลักพันก็มีพันนิดๆนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ต้นนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง
โอเค ต้นนี้ก็สวย
จะเล่น
เดี๋ยวเราเปิดปล่อยเท่าไหร่เนี่ยเผื่อใครเขาสนใจ
ผมวาง ไว้หน้านี้
นะวางไว้หน้านี้
มีหินด้วยครับแนบหิน
อ๋อโชว์หินหน่อย
ใช่ครับต้นนี้
ไอ้เนี่ยก็หลักพันนะ
ใช่ครับ
ไม่ถึงหมื่น
ไม่ถึงหมื่นครับต้นนี้3,000ได้ 3,000ได้ใช่ครับ
3,000 3,000เพราะนั้นมาเอาซะ
ครับแต่ถ้าสวยขึ้นมานี่ก็ไปแล้วครับ
หลักพัน นะราคาอีกเท่าตัว
ใช่ครับ ไม้เดินดี
ก็ไปสร้าง
ย่อกระถางให้เรียบร้อย แนบ
นะเนี่ยเวลาจะเอาไม้ไปดูไม้เดินดีไหม
แอบ ใช่
ไม้สุขภาพดีไหมก็ดูใบ
นี่ครับดูยอดเลยครับ
ยอดรู้สึกจะแดง
ยอดแดงเป้งเลยครับเนี่ย
นะครับนะอย่างนี้
อย่างเงี้ยไม้สมบูรณ์ดี
โอเคมาเอาซะต้นนี้มาเอาซะ
ใช่ครับ
โอ้โหนะ ก็ให้คุณพุทธพาดู
ครับ
ต้นนี้เอามาใช่ไหมเนี่ยต้นนี้
มันก็
ยกมาทำใหม่
ใช่ครับยกมาทำใหม่เพิ่งทำไปเมื่อวันก่อนเอง
อ๋ออันนี้เปลี่ยนดิน
ใช่ครับเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางแล้วก็เข้าลวดคัดกิ่งใหม่ ล้างรากเลยแหละ
พอขึ้นมาตรงนี้ก็จะเป็นปรับราคาขึ้นนิดนึง
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าไปซื้อแถบโน้นก็จะราคายังพอคุยกันได้
ใช่เพราะว่าพอแต่ก่อนมันก็อยู่ฝั่งนู้นแล้วฮะเราก็เลยยกมาทำแต่ก่อนหน้านี้เราจะเลี้ยงกิ่งนี้ขึ้นไปเป็น
ครับ
จะทำพุ่มอย่างนี้
ครับ
พอพุ่มอย่างนี้ปุ๊บผมดูแล้วว่ามันไม่ได้เพราะว่าต้นมันเล็กเราจะมาพุ่มใหญ่เลยมันไม่สมดุล
ครับ
ผมก็เลยต้องเอาข้างบนนี้ให้มันเป็นซากไปเลย
เออ
ให้มันมาเล่นแค่เนี้ย
ครับ
แล้วมันจะย่อส่วนลงมาแล้วมันจะแบบ ไม่ดึงพวกนี้
ครับ
หายไป
เพราะฉะนั้น
จุดเด่นใช่ครับจุดเด่นมันก็เลยจะย่อเข้ามา ครับแต่ถ้าเราทำพุ่มอย่างนี้เลยมันจะบัง
เรา ครับ เราเอาจุดสนใจที่เดียวคือจุดนี้
จุดเด่น ใช่ครับใช่ครับใช่ตรงนี้
นะเพราะนั้นก็เหมือนวาดรูป
ใช่ครับ
เหมือนปั้นเหมือนอะไรเนี่ยเป็นงานศิลปะนะ
ครับ ใช่ครับผม
เราต้องหาจุดเด่น
ใช่ครับ
นะจุดศูนย์กลางจุดที่เราจะโชว์อย่างต้นเนี้ย
อืม ใช่ครับใช่
จริงๆซากเป็นตัวประกอบเท่านั้นเอง
ใช่ครับตัวนี้ก็
เนี่ย
เป็นหน้าไม้หน้านี้ใช่ครับ
ซากเป็นตัวประกอบนะฮะแต่ว่าสิ่งที่เราต้องการโชว์จริงคือกิ่งเดียวที่เราสร้างสรรค์
ใช่ครับคือสร้างยังไงไม่ให้มันกบพวกนี้ไปเลย ให้มันแบบว่ายังเห็นจุดเด่นคือพวกนี้
ให้มันเด่น
ใช่ครับแต่ถ้าเราสร้างไอ้นี่ให้มันพุ่มใหญ่บังซากไปเลย
เด่นด้วยเด่น บางเลยก็ไม่ได้
ใช่ครับมันจะหายไป
มันต้องมีเป็นองค์ประกอบกันบ้าง
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับอันนี้ตกเลย
ใช่ครับตกไปเลย
ไม้กลุ่มนี้ก็จะเป็นหลักเท่าไหร่ครับส่วนกลุ่มนี้เล็ก
พวกนี้ยังไม่ได้เปิดครับพวกนี
ๆอ๋อสร้างอยู่สร้างอยู่
้สร้างไว้โชว์ใช่ครับพวกนี้
โอเค
เก็บไว้โชว์ก่อน
ไม้ยังสร้างอยู่นะครับ
ครับ ใช่ใช่
อันไหนที่สร้างอยู่ก็จะยังไม่ปล่อยนะฮะ
ใช่ครับต้นนี้ก็ปล่อยอยู่ครับต้นนี้
วันนี้ปล่อยอยู่หลักหมื่นนะครับอันไหนปล่อยจะมีราคาอยู่
ครับ ต้นนี้ ใช่ ใช่ครับต้นนี้ยัง
นะครับต้นนี้ก็
ใช่ครับ
15,000นะครับ 15,000ประมาณนี้
อือฮึ 15,000ตัวนี้อยู่ที่ซาก
นะครับอยู่ที่ซาก
สวยใช่ครับเดี๋ยวรอจัดรายละเอียดอีกทีหนึ่ง
นะครับผมเอาต้นไม้ตัดซากออกได้ไหมครับเดี๋ยวราคามันจะลดนะครับ
<laughs> คือเสน่ห์
มันต้องประกอบกันอย่างที่เรียนให้ทราบ
ใช่ครับเสน่ห์เขามันอยู่ที่ซากครับเทียนทะเลเราจะเอาซากออกมันก็
<laughs> นะเอาซากออกหมดราคาเลยครับไม่มีราคาเลย
ใช่ครับหมดราคาเลย
นะเหลือหลักร้อยเลยครับ
<laughs> ใช
โอ่เค เอาละครับไอคลิปนี้ก็พาชมในเรื่องของราคาไม้กันแล้วกัน
ครับ ครับ
จะได้เรียนรู้ไปด้วยกันด้วยนะครับในต้นเล็กๆเท่าไหร่นะ
ครับผม อันนี้นี่ไม้หลักร้อยครับ
อ๋อไม้หลักร้อย
อ่าฮะ
นี่มีร้อยเนี่ย
150
150เป็นนั่นไหนนั่นน่ะนะ
150มีซื้อกระถางเนี่ยไม่ได้ซื้อไม้
ซื้อกระถางครับเพราะว่าจริงๆแล้วกระถาง150
แถม แถมไม้ไป
โอเคแถมไม้ซื้อกระถางแถมไม้นะฮะขายได้หมดนะครับ
ครับ
เอาละครับขอบคุณครับคุณบุญครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ที่มานะแนะนำราคาไม้นะครับวันนี้